สวัสดีครับอยู่กับพี่ภูมิลูกอีสานนะครับ ไปจับปูที่เลี้ยงไว้อีกแล้วนะครับ เอาไปทำอะไรกินไม่รู้ ทำอะไรกินนะแพลว
ใส่ถุงเท้า ถ่ายไกลๆวะเองมาถ่ายใกล้ๆ
ครับ บ่อที่เลี้ยงไว้ไอตอนที่เรามาจับไอตอนนั้นนี่หว่า
ทำอะไรกินน่าไม่รู้เรื่อง ปูตาย
ปูตายเหรอปูตาย
ประจำปูตาย
จับกี่ตัว
ตายก็ออกกระจันบอก
นูนปูน แพทนูนปู
ทำไมมันมีแต่แค่ขาไม่
ตายก็
เห็นไหมครับ ตรงนั้นครับ จับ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 ตัวเยอะเลยครับ มันอยู่ตามไอ้ท่อนไม้นี่ครับ
เหม็นมากเลย
เหม็นเจเดี๋ยวเหม็นเจ
เหม็น
แล้วดู เดี๋ยวไปถามย่าก่อนทำอะไร ย่า ย่า ทำอะไร
เก็บเงาบัว
แกะทำอะไร
แกะเอาไอ้ เน่าเน่าออก
อ๋อแล้วเอาไปปลูกใช่ไหม มันจะเป็นบัวแดงเนาะ
บัวแดงเนาะ
ดูมะม่วงครับดู มะม่วงเป็นสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ ดูปูไหม ดูปูดูปูครับ ไหน
อีกสองตัว
โอ้โห มันจะตัวใหญ่ๆเลยดูดู ทำไม
ย่าจะทำอะไร
ย่าทำอะไร จะทำแกงปูแกงเป็นแกงอะไร แกงปู
แกงไข่
เหม็นเหม็น
เออทำเอง ไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรียกกันเลย
นี่ครับไอพีม
บ๊ายบาย
ไอตัวแสบ
ดึง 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 มา
นางก็ยังได้
หนูไปนอนกับแม่ก็ได้
อู้อะไร คือเก่าเลย
ถอนหญ้าแบบว่า
ถอนหญ้าที่ครับ
ถอนหญ้า
เดาะสะเมา ดิง
กี่โมงแล้วเนี่ย 15 3 โมงแล้ว ว้าถอนหญ้าหญ้าก็เยอะด้วยดู ต้นมะยมครับ นี่ครับ
นั่นไงเรามาโยมไม่พูด
นี่ ผลก็เยอะครับ ไอพิมพ์
มาดีครับมาด
เดี๋ยวไปดูย่าทำแกงก่อนครับ
ี
ไอพิมพ์ย่า
เฮ้ยมันไม่ได้อย่างเงี้ย ฮะ แล้วแบบ
ยายทำกันเลยครับ
เออเอานี่ไปทิ้งไป ไม่เอาอะไอ้ตาย
ไอตายไม่เอานะแพลว
มันเล่นแล้ว
มาจันบอกว่าไม่ตัน ถ้าตายก็ ไม่เอา ทิ้งเอาหมด ไม่ดีโนสาร
ไอพิมพ์ นะแพลว แต่ตอนที่ไอพิมพ์เอามือใส่ด้วยมันเอาไว้เต็มกล้องเลย
ตัดเอา
ยายล้างปูดีกว่า
มันเมียนเอ่ยเอ่ยสีอยู่ขึ้นเนี่ย
ตามยายไปดีกว่า
โอ้ขยะ มัน ตัดหอย
อืม
สรุนตาตุ
อืม
จับนมแม่อ่ะ
แม่เองนะจับนมแม่เอง
ปัง
สบายย่านอนสบาย
ไปดิ
เฮ้ยไอพี่มันนอนกับญาติอ่ะ
มันชอบจับนมมันจับนมแม่นะ
เออเขานอนกับย่า
ทำไมให้แม่ทำไมไม่ให้แม่เองอยู่นอนรีสอร์ท
เออเขานอนกับย่า ไม่นอนกับย่า ยังจะไปนอนกับใคร
แม่ยายก็จะดำบูแล้วครับ
หนูเมนเลยวะ เดี๋ยวไม่สบาย
โอ้ไม่สบายบ่ย่า
น้ากับย่านอน